สวัสดีค่ะ ในชีวิตของคนเรานะ ทุกชีวิตในทุกการดำเนินชีวิตมันมีทุกเรื่องเลย เรื่องดีใจ เรื่องเศร้า ใช่ไหม ตระหนกตกใจ เรื่องขับขัน ขบขันอะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยววันนี้จะมาเรื่องเล่า เรื่องขบขันให้ฟังสักเรื่องนึงนะ คือมันขำจริงๆอ่ะ ก็สมัยนั้นลูกยายมีลูกคนเดียวนะ 4 ขวบ เป็นผู้ชาย พอตอนเย็นยายก็จะมีงานไง ยายก็มาอยู่ระนองใหม่ๆก็แกะกุ้ง ต้มปู ทำกุ้งแห้งประมาณเนี้ย ก็คืองานทะเลอ่ะ แล้วทีนี้เด็กๆก็ลูกลุงลูกป้าลูกพี่น้องลูกเพื่อนบ้านอะไรวันนั้นเขาเล่นกันประมาณสัก10 กว่าคน ก็เล่นยายก็เห็นอยู่ก็เล่นอยู่ เมื่อก่อนบ้านมันไม่มีเยอะ มันก็มีแค่ไม่กี่คนนะ เขาก็วิ่งเล่นกัน สักพัก ก็ยายก็ เก็บปูนี่แหละ ก็เลยเฮ้เห็นเงียบไปมันไม่ได้ยินเสียงเจ้าจ้าไง ก็เลยหันไปดู เอ้าไม่มีใครสักคนหนึ่งเลย ที่ตรงนั้นเขาปั่นเขาทำโอ่งเขาปั้นโอ่งแดงนะ โอ่งปูนอ่ะ เพราะสมัยก่อนมันยังไม่มีน้ำประปาไง เขาก็ขายโอ่งแดง ปั้นโอ่งแดงขายลูกละร้อยลูกละร้อย ก็ขายดีในหมู่บ้านนั้นนะ แถวๆนั้นเขาก็ซื้อกันหมดอะในคานเรือในบ้านยายก็ซื้อกันหมด โอ่งแดงก็ประมาณน้ำก็ประมาณ เขาเรียกกันเป็นปี๊บนะ ประมาณ12 ปี๊บ ถ้าผู้ใหญ่ก็ลงไปขดตัวได้สบาย ถ้าเด็กก็ โอ้ยสบายใหญ่เลย ไอ้ลูกที่แห้งแล้วเขาก็จะหงายไว้ แล้วก็บางลูกก็มีฝาบางลูกก็ไม่มีฝาแล้วแต่เราสั่งว่าเอาฝาหรือไม่เอาฝาใช่ไหม ทีนี้ลูกยายแล้วก็เพื่อนเพื่อนลูกลุงลูกป้าของลูกยายอะลูกพี่สาวลูกน้องสาวลูกน้องชายประมาณเนี้ยที่เล่นอยู่ด้วยกันนะก็เล่นซ่อนแอบกัน เผอิญเขาเล่นกันที่ท่าไหนไม่รู้เขาเอาลูกชายยายก็ยังเล็กใช่ไหม4 ขวบเขาเอาฝาปิดเป็นฝาปูนไง เอาน้องใส่แล้วก็ปิดฝา ไว้เลย แล้วก็พอเล่นแล้วก็พอเลิกกันก็ต่างคนต่างไปลืมน้องไว้ในโอ่งอ่ะ ยายกับผู้ใหญ่ก็หาไม่เจอแล้วใช่ไหมก็เดินหาไปทั่วเลยยายเนี่ยเดินร้องไห้ไปด้วยหาลูกไปด้วยหาไม่เจอ ก็เลยหากัน ผู้ชายอะไรเขาก็เดินกันไปไกลๆตามชายน้ำตามโน่นตามนี่ก็เชยไปยายก็เลยหมดแรงนะคือเดินไม่ไหวหาลูกไม่เจอมันก็เดินไม่ไหวมันก็หมดแรง ก็เลยนั่งข้างโอ่งลูกนั้นแหละที่ลูกชายอยู่อ่ะที่ลูกชายถูกขังไว้อ่ะ ทีนี้เสียงร้องเพราะว่ามันปิดสนิทไง แล้วมันได้ยินแต่เสียงแฮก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 วักแวักวักแวักได้ยินเสียงเรียกแม่แม่แม่ ยายก็เลย รีบเปิดออกหนักฮะหนักอะเด็ก 4-5 ขวบนี่ดันไม่ขึ้นอะ ยายก็เลยเลื่อนฝาโอ่งเอ้าลูกชายยายอยู่ข้างในโชคดีไม่ขาดอากาศหายใจเนอะ เหือนี่เปียกทั่วตัวไปเลยเพราะเขายังเล็กไงแล้วก็โอ่งนั้นก็มันยังมีช่องว่างอากาศไงมันยังไม่เป็นไรแต่ว่าเหือท่วมเลยพอเขาเห็นยายนะก็โผล่เข้ามาหายาย แล้วก็เรียกแม่ยายก็เลยตะโกนบอกพวกพี่ๆลุงๆป้าๆว่าเจอแล้วเจอแล้วอยู่ในโอ่ง ก็เลยเรียกลูกๆหลานๆอะไรมาชุมนุมกันว่าทำไมถึงไม่บอกว่าน้องอยู่ในโอ่งปล่อยให้ผู้ใหญ่เขาหากัน คนโน้นก็ไม่รู้คนนี้ก็ไม่รู้คือเด็กเขากลัวความผิดนะแต่ลูกชายบอกไงว่าลูกลุงนี่แหละเป็นคนจับใส่โอ่งให้ซ่อนอยู่ในโอ่งเดี๋ยวเขาจะมาเปิดให้แล้วเขาก็ไม่มาเปิด แล้วมันมืดแล้วไงยายก็ตกใจ ยายก็ตกใจมากไงเนี่ยเหตุการณ์ที่ทั้งน่าตกใจ ทั้งน่าขำในเวลาเดียวกัน คุณนึกเถอะคุณหาลูกไม่เจอ คุณตกใจเกิดตายไหม แล้วเด็กมาเล่นมันก็พิเรนนะ แทนที่จะบอกผู้ใหญ่ว่าจับน้องขังไว้ในโอ่งนะก็ไม่มีใครบอกอะมีแต่กลัวความผิดเนี่ย โชคดีที่มันไม่เกิดความสูญเสียเกิดขึ้นถ้าเวลาลูกเล่นกันอะกำชับไปนะว่าถ้าเอาน้องไปซ่อนไว้ที่ไหนไปแอบไว้ที่ไหนก็ให้บอกผู้ใหญ่ไม่งั้นจะเป็นกรณีเหมือนยายไงโชคดีถ้าเวลายายนั่งแกะกุ้งมันเวลาไม่นานไงที่เขาเล่นไงที่ยายเห็นกันอยู่สักชั่วโมงได้ แต่ถ้าเกินจากนั้นละอันตรายไหมมันไม่น่าจะมีอากาศหายใจ แล้วมันเยอะโอ่งอะไม่ใช่น้อยๆเป็นร้อยๆอะยายโชคดีไปนั่งลูกนั้นนะถึงได้เจอลูกอะ ถ้ายายไปนั่งลูกอื่นจะได้ยินไหม มันเป็นเสียงก้องแต่ไม่มีเสียงออกเท่าแต่อืออือแม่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 แล้วก็ตีตีโอ่งนะแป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 ะ เสียงดังแปะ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  ถ้ายายไปนั่งลูกอื่นห่าง 2-3 ลูกก็ไม่ได้ยินนะ เวลาเล่นเวลาลูกเล่นกันกำชับลูกหน่อยนะ อย่าให้เกิดเหตุการณ์เหมือนยายถ้าพอมันผ่านไปแล้วอะขำ แต่ถ้าเหตุการณ์ที่กำลังเจอตอนนั้นไม่ขำเลยไม่มีแรงเดินน่ะใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้าง อยู่ๆลูกหายไปหาไม่เจอ อยากรู้ความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไง ยายแล้วหัวใจลงอยู่ตะตุ่มเลยแล้วมันติดทะเลด้วยไง แล้วหาลูกไม่เจอ โหโคตรตกใจเลย